ตีบวกมา4 ปีติดอยู่ไม่กี่ที คิดว่าดวงไม่ดีเลยไหว้พระก่อนตีแต่ก็แตกแหกบวก7หรือบวก3แต่ถ้าเรื่องกิจกรรมผมก็พร้อมลงสนาม ผมชิคกันเมียแบบไม่ถาม จนมีโด้ในสนามล่วงเลยปีที่3จะเปิดหมวกหรือยิงไกลก็ลองมาเจอกันในสนาม
Login เข้ามารอพร้อมลงแรงไม่ต้องสอนแบบนี้มันต้องลองอย่ามัวมองครบรอบ 4 ปีใครจะเป็น number one super champ ต้องประชันเพราะฉะนั้นต้อง strong มากันจะพวกพ้องมาร่วมกันฉลองมิตรภาพ 4 ปีมีแต่เพื่อนและผองมาร่วมกันฉลองเพราะปาร์ตี้นี้มีแต่ความมันมีความสนุกเป็นพลวันมาพวกเราจะเข้ามามัน
Fun together, let's go to party. Fun together for anniversary. Fun together, let's go to party. Fun together. มาเล่นฟีฟ่าออนไลน์สิ
Happy birthday FIFA Online 4.
โอเคครับ
ไปไหนกันหมดแล้ว ตื่นแต่เช้าเลย <laughs> 4 โมงกว่ามาแค่นี้โอ้พวกมึงนี่ กูนี่แม่งหมดไฟฟวยห้อยเลย NR เอาอีกแล้ว เล่นกูอีกแล้ว กูก็ไม่เข็ดนะพอยังอ่ะ พอแล้วมั้ง
ไปสิ จะยืนทำไมล่ะ
พอแล้วมั้ง
สนุกเป็นพลวันมาพวกเราจะเข้ามามัน
Fun together, let's go to party. Fun together for anniversary. Fun together, let's go to party. Fun together. มาเล่นฟีฟ่าออนไลน์สิ